คนเหี่ยวดุเหี่ยวบ่อย ท่อปัสสาวะอักเสบ ฟัง สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ นำทงไฮ่ทงนา สบายตาดีสนดอกว่า <laughs> ผู้เฒ่า หรือว่าคนที่เกิดโดน หรือว่าคนที่มีอายุนั่นนะ <laughs> พวกเหี่ยวบ่สุดจากเที่ย เหี่ยวกะปิดกะปอย ลุกเหี่ยว คืนละ 10 เทื่อ 20 เทื่อก็มี บ่ได้หลับบ่ได้นอน คาแต่เหี่ยว <laughs> อันนี้เป็นสมุนไพรแบบภูมิปัญญาบ้านเฮานะพี่น้อง เฮ็ดได้ถึงผู้หญิงผู้ชาย ดี ดีเบิดแหละ ขอให้เฮ็ด ขอให้กินเท่านั้นเองนะครับ อันนี้การันตีได้เลยว่า 2-3 มื้อนี่ มิดอิ่มซิม <laughs> แบบนอนหลับสบายเลย บ่ต้องลุกเยี่ยวดอก <laughs> หรือว่าไปไสมาไสเนี่ย บ่ต้องกังวลเลยว่าสิมีห้องน้ำให้กูเข้าบ่ <laughs> เป็นแบบที่ว่าบ่ต้องไปหาเขา บ่ต้องไปดอกร้านยงร้านไอ้นั่นน่ะนะ บ่ต้องไป ย่างลงทงนะพี่น้อง ย่างลงทง <laughs> มา อีสานบ่เจ้า สิพาไปเบิ่งว่ามันมีหยังแน่ เฮ็ดจังใด กินจังใด ตามเลย
นี่ค่ะ สมุนไพรหญ้าแห้วหมู
หญ้าแห้วหมูบ้านเฮาธรรมดานะพี่น้องนะ เนี่ย ลักษณะดอกจังซี่เลย ลักษณะใบก็เลี้ยวๆจังซี่แหละนะ อยู่นำเดิ่นบ้านเจ้านั่น หาเบิ่ง มีให้คนงามขุดก่อน ขุดเลยผู้สาว จุกผัว หุ่น ดินแตกเขิบเลยนะครับ ทีนี้เฮาก็สิ หัวมันก็สิอยู่ตื้นๆนะพี่น้อง นี่คือหญ้าแห้วหมูนะครับ ขุดได้แล้ว นี่ต้นหญ้าคานะพี่น้อง ไอ้ที่เฮาผู้เฒ่าผู้แก่เอาไปเฮ็ดไผ่หญ้านะพี่น้องนะ เอาไปเกี่ยวเอาใบมันแล้วไปเฮ็ดไผ่หญ้านะครับ นี่สิขุดเอาฮากมัน งัดบุย ลองดึงก่อน นี่นะพี่น้อง ฮากสิเป็นจังซี่เลย ฮากหญ้าคานะพี่น้อง อันนี้ก็งามอีกนั่นแหละ อันนี้ต้นหยัง
ต้นตะไคร้จ้า
ต้นตะไคร้เนาะครับ เอา ถอนเอา ถอนเอาเลยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็ตะไคร้ได้ครบแล้วนะพี่น้อง หญ้าแห้วหมู แล้วก็รากหญ้าคา แล้วก็ตะไคร้นะครับ บัดที่นี่ตามวิธีเฮ็ดวิธีทำวิธีกินได้เลยนะครับ ไป
ไปค่ะ หัวหญ้าแห้วหมูนะคะ รากหญ้าคา แล้วก็ตะไคร้ค่ะ
ครับ บัดที่นี่ก็สิให้เพิ่นล้างนะพี่น้อง เอาล้างเลยครับ
สมุนไพรเราพร้อมแล้วค่ะ
แม่นครับ นี่คือสามอย่างเฮาหามาพร้อมแล้วนะพี่น้อง นี่คือหัวหญ้าแห้วหมู แล้วก็อันนี้คือตะไคร้นะครับ ตะไคร้ ตะไคร้นี่ใส่ถึงใบนะพี่น้อง ตั้งแต่หัวฮอดใบนะพี่น้องนะ แล้วก็นี่คือรากหญ้าคานะครับ ที่นี่เอาลงใส่หม้อนะครับ ต้ม ถ้าต้มหน่อยต้มหลายอยู่ที่ปริมาณของสมุนไพรนะครับ ใส่น้ำหน่อยหรือน้ำหลายนะครับ ต้มให้เดือดจังซี่ แล้วชุดหนึ่งจังซี่นี่ต้มได้หลายน้ำนะพี่น้อง ต้มได้จนจืด รินใส่แก้วแม่ <laughs> นะครับ นี่รินให้เบิ่งนะ หอมหอมเด้พี่น้องนะ หอมหุยเลยนะพี่น้องนะ ป้อ เป็นยังไง
หอมอร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติของมันก็สิออกจืดๆ ซื่อๆ นะพี่น้อง แซ่บอีกต่างหากนะครับ ที่นี่หอมแซ่บอร่อย <laughs> วิธีการกินให้กินแทนน้ำจัก 2 มื้อ 2 มื้อนี่ถ้าผู้ใดเป็นระดับ 10 กว่าเที่ยขึ้นมา ขึ้นไปเนี่ยนะพี่น้อง ลุกเยี่ยวน่ะนะ พูดถึง <laughs> หรือว่าเยี่ยวหยุด เยี่ยวหยด เยี่ยวหยอดอหย่างนั้นน่ะ 2 มื้อ 3 มื้อเท่านั้น สิทุเลาลง เหลือมื้อละเทื่อสองเทื่อเท่านั้นเองนะครับ คืนละเทื่อสองเทื่อ อันนี้อีหลีอีสานบ่เจ้าการันตีเลยว่า ของจริงบ่ต้องไปพึ่งเขา ของเฮามี ยามมื้อคืนน่ะ ผู้ใดบ่ได้นอนบ่ได้หลับน่ะนะ <laughs> ย้อนลุกเยี่ยวนะพี่น้อง หรือว่าเจ็บท่อปัสสาวะ หรือท่อปัสสาวะอักเสบ เอาตัวนี้มาแก้นะพี่น้อง อีสานบ่เจ้าการันตีอีหลีนะครับ ว่าอันนี้คือภูมิปัญญาบ้านเฮาแบบเห็นผล อีสานบ่เจ้าเอามาบอกแล้ว อย่าลืมบอกต่อล่ะ สวัสดีครับ